สาม
สวัสดีครับผมนายปรัชญา บุญเรืองวันนี้มาต่อวงจร การควบคุมแบบต่อเนื่องนะครับ
เออ เออ
บอกว่าไม่ได้เหี้ยมันเหี้ยอะไร
แต่ถ้าบอกกินยามาแล้วกินหวย
เออบอกไปแล้ว
เนี่ย
เนี่ย
ยาพอแล้วกินหวย
เออยิง
เพื่อ ขอกินกับหู
ไอ้เหี้ยไม่ยิงกับพอตรงเนี่ย
ไอ้ที่ถามเพื่อนไอ้ที่กู
เออ ไหนอ่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ยิงยิงกับพอตรงนี้
จ้ะ
เออนั่นน่ะ แล้วพอตรง
เพื่อ
อย่าไปเลย
บอกแล้วยาได้คิดอยู่
อย่าไปเลยมันเอามาทำตอนไหน
แต่ไว้บ่ได้ไปหาโดนอยู่นะบะ
เวลานี่
อ่ะบอกเราเนี่ยจะมีหวย
บอกทำจะได้ยากรู้อะไรยากไหม แล้วกูจะทำทำไมกูไม่ทำ
เรื่องป่วนนี่ไว้ใจได้เลยบ่ไหวนะ
กูจะรักแก
บางโยกพอมาโยกกับบางกระบอก
เปิ้นเขียนเปิ้นเขียนอยู่อยู่บ่ดอกบ่ได้มาแปะอยู่อี
เนี่ยบอกแค่นี้แค่นี้อะไรนะว่าอะไรบอกครับ
โอ้
มันมาให้มี
เออทดลองไงทดลองว่าเหี้ย
กุนโต
ก่อน
แล้วยี่ว่าหาทำ
เส้นเลือดด้วยเส้นเลือด
ยี่ว่าหาทำก่อนนะ
อ่า
ไม่เจอจานเจไง
ไม่เตย
ไอ้ยิงหนังยิงคออาจูเกีย
เจ๊เจ๊แต่ว่าที่ห้องจานเบน
พอจีได้ใจหรอ
ไม่ได้ได้ได้
ฮะห้องจาน
ได้
จีได้ใจหรอ
เบนใช่ห้องจานเบนนะพี่เป็นคนบอกหาเก็บในตู้
เนี่ย มันเป็นการทดลอง
ไม่เจอจานเจนะ
ใครทิ้ง
เออที่เป็นคนบอกหาเก็บดิจิตอลนะ
เรา
เออ เนี่ย จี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 
ถ้าเขาว่าไอ้ซอกซอกนะไอ้เหี้ยมันกำเยอะลูก
ชื่อเรื่อง
แล้วมันจะเพื่อนอะไรกับชีนะเอาอย่างน้อยแล้วก็ชีจี้บอกว่าเนี่ยนี่ไงนี่รู้นี่รู้ชิงชิงโคชิงชิงโคเนี่ย
พี่บ้าเมื่อกี้เนาะ
มันเอาแล้ว
โอ้ยโยกฟองปล่อยมันยังเนี่ย
เราบอกว่า
จำบ่ได้อะ
ผมถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวปอนจ่วยเดี๋ยวปอนจ่วย
ไอ้ชิงไปถ้าพูดของมันจะไอ้ตัวตีใช่ไหม
มีไหมอย่างนี้แล้วคิงกัดจะเตรียมให้อย่างนี้ คุณถ่ายคลิปอยู่นะ
ก่อนก่อนข้างก่อน
มันเออไม่อยู่
ก่อนข้างก่อน
เออว่ะ
จ่วยหากำเว้ยบอลจำบ่ได้ เมาหัวว่ะ
เอาหัวเลยหมอนเดาคน
มันสวนก้นพอ
ไม่ทำทำหมดแล้วไอ้เหี้ย มันจะ
หัวมันโต๊ะเลยเนาะ
เรามาเออมาทำไม มาโต๊ะผมนี่
เออมาแล้วเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มเริ่มใส่เริ่มเริ่ม
กูเลย
แบบเช้านะครับ
ก็
อย่างพี่เนาะ
มันหัวมันหัวเสียบสุดหรือเปล่า อ่า
ครับ
ครับเดี๋ยว
หัว รับสาย นี่นะครับมันจะจับช้านะครับ
มันมีที่หมุนปั๊บบนหลุมมัน
อ๋อความเร็วนะ ความเร็วเขาจะ
เออ
ผมขอไป
นะครับกดนี่นี่แข่งครับทำเลยนะครับ
เอ้ยหมูกูเนี่ย
เอ้ย
กูญาเด้อ
เอาหมุนไปทางไหนนี่
เออเนาะ
หมูหัว
เออ
โดนแบบนี้เลย
คุณครับ
หมูแล้วหนูขอบคุณเลย